เอาละครับก็ขอตัวดีกันด้วยแล้วกันโอเคเราจะไม่พูดมากเนาะคลิปมันสั้น นี่มันโหมดเริ่มต้นเลยมั้งอันนี้มันสอนหรือว่ามันให้เล่นเลยวะไม่รู้เหมือนกัน ผมชิวๆอยู่แล้วครับผมไม่กลัวนะโอเค คลิปนี้จะไม่มีเสียงกรี๊ดแน่นอน โอเคได้ตามา อันนี้เป็น exit เนาะประตูทางออก โอเคมันอยู่ชั้นล่างเดี๋ยวผมรีบขึ้นชั้นบนเลยเนาะ เข้านี่ก่อนดีกว่า ประเด็นคือไฟกระพริบในชีวิตจริงด้วยไฟหลอดไฟมันเสียละ มันคือบอกให้วิ่งว่ะ โอเคเข้าแผนจัดๆ2ถุงเองมีพออยู่แล้วล่ะ เจอชิวๆ ครบแล้วหาทางออกเนาะต่อไปชิวๆละ อยู่ไหนเนี่ย ลงไหมเลี้ยวซ้ายเถอะอุ้ยมันลง เสียเวลาเลย ไปไหนละ ชั้น2ขึ้นตอนนี้โอเคอยู่นะ หรือเปล่าวะ โอเคไม่รอด ใครจะตาย ไม่มี ใครจะตาย ที่นี่ไม่มีคนตาย นี่ครับ โอเคจบเกมเป็นไงโคตรชิล ต้องอ่านไหมเนี่ย โอเคเสียงสลิจัดไป
ไม่นั่นเธอจริงๆด้วย ผมมั่นใจแน่ สถานที่ควรถูกทิ้งร้างแต่ทำไมผมถึงเห็นเธอได้ ทำไมผมถึงยังรู้สึกได้ถึงเสียงของเธอ ร้องเรียกผมจากเงามืดผมควรทำยังไงต่อไป
โอเคแล้วก็จบ ตึงมาก เห็นไหมเราเล่นแค่ เมื่อกี้ไม่มีใครเห็นนะครับเอาเป็นว่าไม่รู้ไม่เห็น เราจบแบบไม่ตาย โอเคไปละ